สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับกลับเข้ามาสู่วิดีโอพิเศษนะครับวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นวิดีโอ Facebook Marketing โดยตรงเนาะแต่ว่ามีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแชทบอท เดี๋ยวในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้งานแชทบอทของข้าวเจ้าแล้วกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมกับข้าวเจ้าเนี่ยนะครับไม่ได้มีการจ้างงานกันนะครับ แต่ว่าก็เป็น partner ที่ดีร่วมกันมา แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับถ้าดีก็บอกดีอันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดี นะครับแต่มีเพื่อนๆมาถามเยอะเลยว่าคุณณัฐวุฒิ เวลายิง ad แบบข้อความเนี่ยจะใช้แชทบอทไหนเก็บ list จะใช้แชทบอทไหนในการตอบลูกค้าซึ่งมันมีหลายเจ้างั้นผมก็จะแนะนำเจ้าที่ผมใช้แล้วกัน ข้าวเจ้าเองเนี่ยผมจ่ายเงินนะครับเต็มจำนวนนะไม่มีการขอโปรโมชั่นพิเศษไอ้ว่ามารีวิวให้แล้วเราขอฟรีไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนบอกดีก็ดีอันไหนบอกไม่ดีก็ไม่ดีแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเรามาลงสนามจริงกันครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆ search คำว่าแชทบอทนะครับมันจะขึ้นเยอะเลยมีหลายเจ้าหลายยี่ห้อมากนะครับที่ขึ้นมาบนหน้า Google นะครับข้าวเจ้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าน่าจะเป็นแชทบอทยี่ห้อแรกๆนะครับที่เข้ามาในบ้านเรา แล้วก็ส่วนตัวผมเองผมใช้ข้าวเจ้ามาเป็นปีๆแล้วระบบหลังบ้านผมเนี่ยใช้ข้าวเจ้าต่อ เพราะฉะนั้นก็จะมารีวิวข้าวเจ้าแล้วกัน ก็เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะพิมพ์ เว็บไซต์ตรงๆได้เลยนะครับ kaojao.com นะครับหรือว่าแชทบอท แบบนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับก็คลิกเปิดลิงก์ขึ้นมาได้เลยอันนี้คือหน้าตานะครับของเว็บไซต์ของทางข้าวเจ้านะครับแล้วก็จะมีราคาแพ็กเกจนะครับให้เลือกซึ่งแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบทั้งรายเดือนรายปีแต่ถ้าซื้อรายปีมันก็จะได้ถูกแต่ถ้าคนไหนที่เป็นนักเรียนที่เคยเรียนในคลาสผมเนี่ยผมก็จะมี Code ส่วนลดให้ 20% นะครับอ่ะคราวนี้ฟังมาถึงตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอ้าไหนบอกว่าไม่ได้รับสปอนเซอร์แล้วได้ส่วนลดได้ไง อธิบายแบบนี้ก่อนครับ ตอนที่ข้าวเจ้าเขาเข้ามาทำการตลาดในบ้านเราเนี่ย ข้าวเจ้าเขาก็ติดต่อไปหาบรรดาโค้ชหลายๆที่นะครับหลายๆคนเพื่อที่จะให้โปรโมตตัวแชทบอทให้เขา แล้วแลกกับค่าคอมมิชชั่นนะครับโดยที่ว่าถ้าเกิดมีนักเรียนของโค้ชคนนั้นเนี่ยมาซื้อแพ็กเกจโค้ชคนนั้นก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นแต่ตัวผมเองเนี่ยผมก็ถามทางข้าวเจ้าไปว่าในประเทศไทยเนี่ยมีโค้ชคนไหนไม่เอาค่าคอมมิชชั่นไหมเขาบอกว่าไม่มี ผมบอกว่าถ้างั้นผมขอเป็นคนแรกแล้วกันที่ไม่เอาค่าคอมมิชชั่น ข้าวเจ้าก็เลยให้ Code ส่วนลดผมมา 20% เพื่อเอามาไว้แจกนักเรียนทุกคน ซึ่ง Code นี้เนี่ยผมแจกมา 2-3 ปีแล้วผมไม่เคยได้รับเงินจากข้าวเจ้าเลยแม้แต่บาทเดียวอันนี้เคลียร์ให้ตรงประเด็นก่อนนะเดี๋ยวจะงงว่าผมมีการแอบแฝงหรือเปล่าไม่มีนะครับแต่ด้วยความว่าวันนี้ได้ข่าวดีทางข้าวเจ้าเขาติดต่อมาเขาบอกคุณณัฐวุฒิ ช่วยไปทำเป็นคลิปวิดีโอแจ้งหน่อยว่าคนไหนนะครับที่ซื้อแพ็กเกจตัว basic นะครับกับลิงก์ของผมเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับก็คือแพ็กเกจตัว basic เนี้ยถ้าเป็นรายปีเนี่ยมันตกปีหนึ่งประมาณ 4,720 แต่ถ้าซื้อผ่านลิงก์ผมเนี่ยมันลด 20% นะครับลด 20% ไม่พอนะทักไปบอกเขาว่ามาจากเพจคุณณัฐวุฒิ เขาจะอัปเกรดจาก basic เนี่ยให้เป็น Business เลยครับ เดี๋ยวให้ดูรูปยืนยันแล้วกันอันนี้คือเขาทักมานะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูก่อนว่ามันมีการทักมาซึ่งผมก็ตกปากรับคำว่าโอเคเดี๋ยวผมแจ้งข่าวให้แล้วกันในเมื่อมันเป็นข่าวดีเนาะมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียเพิ่ม ก็ตามนั้นเลยเขาบอกเฟิร์นคุยกับทีมงานให้แล้วนะคะจากท้ายวิดีโอหากใครสมัครผ่านลิงก์ ลิงก์ก็คือลิงก์ที่ขึ้นอยู่ในรูปนี้เลยนะครับลด 20% นะครับจากแพ็กเกจ basic เนี่ยเราจะอัปเกรดให้เป็น Business ให้ฟรีทันทีเลยแค่แจ้งผ่านมาว่ามาจากคุณณัฐวุฒิไปแจ้งที่เพจของข้าวเจ้าได้เลยดีไหมครับถ้าดีไปต่อ <laughs> ของดีเราชอบอยู่แล้วของถูกเราชอบอยู่แล้ว อันนี้คือแพ็กเกจนะครับ ส่วน Code ส่วนลดที่เป็น 20% เนี่ยเดี๋ยวผมแปะตัว basic ไว้ให้คนไหนอยากจะใช้ basic แล้วอัปเกรดเป็น Business ก็ไปบอกเขาได้เลยนะครับว่ามาจากเพจผม คราวนี้เบื้องต้นนะครับคนไหนที่อยากจะลองทดลองใช้ก่อนยังไม่ชัวร์มันดีหรือไม่ดีนะครับ มากดทดลองใช้ก็คือเริ่มต้นใช้งานได้มันจะให้เราเนี่ยสามารถลองใช้ได้14วัน นะครับก็สมัคร user password เข้าไปล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่า Gmail ก็ได้มันก็จะผูกบัญชีเหมือนกันแต่ถ้าคนไหนมี user password อยู่แล้วก็สามารถที่จะล็อกอินผ่านเมนูลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ลงชื่อเข้าใช้เลยเนาะเดี๋ยวผมให้ดูของผมเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะลอง preview แต่ละเมนูให้ดูแล้วกันว่าคร่าวๆมันใช้งานยังไง แต่ก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าทางข้าวเจ้าเนี่ยเขาค่อนข้างครบอยู่แล้วแหละเบื้องต้นเราเข้ามาในอย่างแรกคือเราจะต้องบวกร้านค้าขึ้นมาใหม่ก่อน แล้วก็ทำการเชื่อมเพจก่อนนะครับเมื่อเราเชื่อมเพจแล้วมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับอันนี้คือผมเชื่อมกับเพจกับ IG แต่ว่าผมไม่ได้เชื่อมกับ Line เพราะว่า Line เนี่ยผมมีตัวเพจ365ช่วยกันตอบอยู่แล้วก็เลยเอาโทเค็นของ Line เนี่ยไปใช้กับเพจ365มาเลยเอามาเชื่อมมาข้าวเจ้าไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันตอบกันมั่ว แล้วก็สามารถเข้ามาตั้งค่าเมนูตอบกลับทั่วไปได้ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับ ไอเมนูตอบกลับทั่วไปเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้งานตอนเวลามีคนทักมา ครั้งแรกเลยเวลาสมมติมีคนคลิกที่ ad ข้อความของเราเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้เนี่ยเขาจะได้ข้อความเหล่านี้เลยครับ เราเซตได้เลยว่าจะให้เขาคลิกอะไรบ้างเช่นอันนี้ผมมีเป็นข้อมูลของเสียบไม้ข้อมูลคุกกี้หมายความว่าเวลาลูกค้าเนี่ยคลิกที่ ad เขาเลือกได้เลยว่าเขาจะดูข้อมูลสินค้าตัวไหนเขาคลิกตัวไหนไอตัวนั้นเด้งไปนะครับก็จะสามารถใส่ข้อความได้ใส่รูปได้4รูปอันนี้เป็นแพ็กเกจ Business นะครับมันจะยัดรูปได้4รูปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะหรือจะทำเป็นเมนูเยอะๆแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถใส่เป็นเวลาทำการของแอดมินได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับเพิ่มปุ่มตอบกลับใน Messenger ก็เพิ่มได้ อันนี้คือเมนูแรกที่ควรเข้ามาเซตเลยนะครับควรเข้ามาเซตเลยแล้วก็สามารถตั้งค่าเป็น Facebook Live สดได้ด้วย จะตั้งเป็นตอบกลับคอมเมนต์ไหม เวลามีคนมา F หรือว่าจะตอบกลับคอมเมนต์เข้าส่วนตัวทำได้หมด นะครับเวลามีคนมาพิมพ์คำว่าสนใจให้ตอบว่าอะไร นะครับเราตั้งค่าได้ อันนี้กดดูตัวอย่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของ IG เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าข้าวเจ้าเนี่ยครอบคลุมไหมเขาตอบได้หมดนะครับคุณจะเป็นแม่ค้าไลฟ์สดคุณจะขายผ่าน IG คุณจะขายผ่านคอมเมนต์ Fanpage inbox Fanpage มันตอบได้หมดครับแล้วก็ตอบได้ค่อนข้างไวด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางข้าวเจ้าเขา co กับ Facebook โดยตรงนั่นเอง อันนี้คือเมนูแรกเลยนะครับที่เราควรจะต้อง มาเซตนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาคลิกตรงเมนูหน้าแรกเนี่ยมันจะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับมีเป็นวิดีโอให้ดูเลยว่าแต่ละอันเนี่ยมันเซตค่ายังไงอันไหนที่เรายังไม่ได้เซตเรามากดเพิ่มได้อันไหนผ่านแล้วก็จะกดเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ ก็คือพูดง่ายๆว่าทางข้าวเจ้าเนี่ย เขามีหน้าเว็บให้ด้วยถ้าคนไหนอยากจะขายสินค้าผ่านเว็บของเขาแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมมีเว็บที่เป็น sale page อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มสินค้าผ่านทางเว็บข้าวเจ้า แล้วก็มีพวกเพิ่มบัญชีธนาคาร เพิ่มการขอ confirm สลิป เดี๋ยวให้ดูสลิปยอดขายนะเวลามีคนส่งพวกสลิป inbox มาเนี่ยขึ้นแบบนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ของผมเพียบเลยที่ไม่ได้ confirm นะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมไปเปิดบิลผ่านตัว เพจ365นั่นเองผมใช้2ระบบนะครับ ก็เบื้องต้นเนาะเข้ามากดหน้าแรกก่อนแล้วกดดูวิดีโอเป็นคู่มือแล้วกันแต่ว่าถ้าจะให้โอเคเลยเข้ามาเนี่ยก็มากดเพิ่มร้านค้าเชื่อม ร้านค้ากับ Fanpage สร้างร้านค้าแล้วก็มาตั้งค่าพวกเมนูตอบกลับก่อนแก้ไขร้านค้าก่อนใส่ลงใส่รูปใส่ข้อมูลใส่ตรงใส่ธีมให้เรียบร้อยอันนี้ก็คือเป็นธีมเว็บไซต์นะครับถ้าเกิดว่าใครจะใช้เว็บของข้าวเจ้าในการขายสินค้านั่นเองแต่ส่วนตัวในอันนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้เข้ามาเซตอะไรมากมาย นะครับ แล้วก็ติดแท็กพวก Pixel ได้ Google ได้ติด TikTok ได้โหอันนี้เขาครบเลย อันหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับผมว่าที่เป็นปัจจัยหลักก็คือจะเป็นพวกการตอบตาม keyword การตอบตาม keyword คืออะไรครับเวลาลูกค้า inbox มานะครับ จะให้ตอบกลับว่าอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอมเมนต์ที่แบบเป็นคำถามเดิมๆอ่ะ บางคนก็แบบนี้ก็ได้เนาะเวลา ลูกค้าอยากเก็บเงินปลายทางก็อาจจะให้ลูกค้าพิมพ์คำว่าสนใจ พอสนใจปุ๊บเราก็จะเซตให้บอทเนี่ยมัน inbox กลับไปหาลูกค้า แล้วก็ไปคุยกันในแชทให้เขาพิมพ์ข้อมูลกลับมาในแชทก็ได้มีรูปสามารถส่งไปได้อย่างอันเนี้ยผมก็จะตั้ง keyword ที่ลูกค้าน่าจะถามบ่อยๆเอาไว้ว่าแผงหนึ่งมีกี่ชิ้นหนึ่งแผงมีกี่ชิ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตั้งคำตอบเอาไว้เราสามารถติ๊กได้ว่าจะให้ตอบเฉพาะ inbox ตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ก็ถ้าเกิดใครมาเม้นต์แล้วถามแบบนี้มันจะไปตอบที่คอมเมนต์นั้นเลย แล้วก็สามารถสร้างเป็น custom audience ของคนที่มาคอมเมนต์ได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเมนูในส่วนของโพสต์ไลฟ์สดแต่เราต้องไปเปิดเมื่อกี้ที่ผมยังไม่ได้กดเปิดเนาะไปกดเปิดก่อนเราก็จะสามารถมาเซตได้ว่าถ้ามีคนคอมเมนต์ตอนเราไลฟ์สดเนี่ยให้ตอบว่าไง กับอีกอันหนึ่งคือตอบตามโพสต์ตอบตามโพสต์เนี่ยมันจะต่างกับ การตอบตาม keyword ตรงที่ว่าเราสามารถเลือกโพสต์นี้ในการตอบได้ เช่นสมมุติว่าผมเอาโพสต์นี้ยิงโฆษณาผมเลือกได้เลยว่าถ้ามีคนมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ ให้ตอบคอมเมนต์ไหมตอบคอมเมนต์พร้อมกับรูปหรือตอบเข้า inbox อันนี้เลือกได้เห็นไหมมันเล่นได้เยอะไง บางคนเขาไม่จำเป็นต้องตอบทุกโพสต์ก็ได้มั้งไม่ต้องตอบทุกคอมเมนต์ก็ได้มั้งบางทีมีคนมาคอมเมนต์ไอ้โพสต์เนี้ย ก็ไม่ต้องตอบก็ได้ ก็มาเซตให้ตอบเฉพาะโพสต์ที่เราใช้ลงโฆษณาอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือการ broadcast อันนี้เมื่อก่อนจำเป็นมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นมากเท่าไหร่แต่ก็ยัง broadcast ได้ก็คือมันยังสามารถ broadcast ได้ภายใน 24 ชั่วโมงก็หมายความว่าใคร inbox มาที่ Fanpage ใน24 ชั่วโมงเนี่ยข้าวเจ้าสามารถที่จะ broadcast ได้เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับซึ่งข้อดีของข้าวเจ้าคือเวลา broadcast เนี่ยใส่ข้อความได้ไม่จำกัดนะครับแถมใส่รูปได้อีก4รูปซึ่งตั้งแต่ผม broadcast มาเนี่ยผมไม่เคยโดนแบนเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยเพราะเขา co กับ Facebook โดยตรง แล้วก็จะมีเมนูพวกแบบติดตามคู่แข่งเช่นอยากจะรู้ว่าเพจคู่แข่งมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างเอาชื่อเพจมากด search ตรงนี้ได้เลย อันนี้ผมก็เอาไปดูเพจตัวเองด้วยนะครับ ก็จะรู้เลยว่ามีใครเนี่ย คู่แข่งเราพิมพ์อะไรบ้างแล้วสามารถดูโฆษณาของเพจคู่แข่งได้ด้วยนะ อย่างเพจเนี้ย กดดูได้เลยนะครับว่าคู่แข่งเนี่ยมีโฆษณาอะไรที่แบบทำงานอยู่บ้าง นะครับ มาลองดูครับมันจะเด้งมาที่คลังโฆษณาครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นเลยคู่แข่งใช้ข้อความอะไรยิง ad ตัวไหนอยู่บ้างเห็นไหมยิงเพียบเลย ยิงเพียบจริงๆนะครับคนนี้ ตามนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของการหา keyword นะครับก็จะมาที่เมนูโฆษณาอันนี้ต้องผูกบัญชีโฆษณาของเรากับทางข้าวเจ้าก่อนนะอันนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้วสามารถมาสร้าง Custom Audience ได้คนไหนที่เคยมา Inbox คนไหนที่เคยมาคอมเมนต์เอา Custom เหล่านั้นนะเอาไปยิง ad ได้นะครับแล้วก็สามารถมากดค้นหาความสนใจได้ อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วเรื่องการหา keyword ใครเคยเรียนกับผมเนาะ เช่นเรามี keyword คำว่าผิวพรรณ เราพิมพ์ไปก่อนผิวพรรณเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไปดึงเอา keyword ที่เกี่ยวกับพวกผิวพรรณนะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเราก็สามารถติ๊ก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 เอา keyword เหล่านี้ นะครับออกมาเป็นไฟล์ txt ได้แล้วก็เอาไปใส่ในโฆษณาของเราได้นั่นเองก็ง่ายๆแล้วก็เมนูมาใหม่ของเขาก็คือเป็นข้าวเจ้าไลท์อันนี้เราต้องตั้งค่าพวก keyword ก่อน เนาะ ตั้งค่า keyword ก่อนต้องมาตั้งตรงนี้ก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยคือ เอาไว้ซ่อนคอมเมนต์ มันเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเกลียนนะครับเราสามารถ คิดคำที่คิดว่าเกรียนน่าจะคอมเมนต์ใต้โพสต์เราได้ถ้าเขาคอมเมนต์มาเนี่ยมันจะซ่อนคอมเมนต์ให้ทันทีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งเฝ้า อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะส่วนใหญ่บางคนก็จะชอบมาคอมเมนต์กินเกรียนแบบไม่อร่อย อะไรเงี้ยห่วยกระจอกบริการแย่อะไรเงี้ยเราก็ทำซ่อนไว้เลยใครพิมพ์อันนี้มาก็จะไม่ขึ้นโชว์ ก็เมนูหลักๆก็ประมาณนี้ครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเมนูการต่ออายุนะครับดูได้ของเราเป็นแพลนอะไร กดต่อผ่านตรงนี้เลยก็ได้มีปัญหาอะไรสามารถกดติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ อันนี้มันก็จะสามารถแชทคุยกับทางเจ้าหน้าที่ผ่านตัว Messenger ได้เลยโดยตรงก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะมีวิดีโอให้เรียนรู้นะครับจากตรงนี้ เขาทำวิดีโอให้หมดแล้ว เราเข้ามาครั้งแรกเลยเรามาเชื่อมร้านค้าก่อนมาตั้งค่าร้านค้าตั้งค่าเมนูตอบกลับก่อนแล้วก็เชื่อมเพจเชื่อม IG เชื่อม LINE ตามที่เราอยากจะเชื่อม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตั้ง keyword นะครับของเรานะว่าถ้าเกิดมีคนพิมพ์แบบนี้ ให้ใช้ keyword อะไรตอบกลับไป ง่ายๆแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรยุ่งยากใส่ลงใส่รูปได้พร้อมนะครับหรือจะให้ตอบตามโพสต์ก็ได้ อันนี้ก็เป็นคู่มืออย่างง่ายๆแล้วกันสำหรับการใช้แชทบอทของข้าวเจ้านะครับถ้าเกิดใครคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมเนาะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ สมัครผ่านลิงก์นี้ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ในรูปซึ่งเดี๋ยวผมไว้แปะเอาไว้ที่ description นะ เป็นแพ็กเกจ basic นะครับได้ส่วนลด 20% แถมได้อัปเกรดเป็น Business เลยโคตรคุ้มก็เท่ากับว่าเหมือนเอาง่ายๆเหมือนซื้อ Business ในราคา 3,000 กว่า เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจของ Business ก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดใน Business นี่ ถ้าเป็นรายปีนี่อยู่ประมาณปีละ 7,920 แล้วเราสามารถซื้อได้ในราคา 3,000 กว่าบาทอ่ะ ถือว่าเหมือนได้ส่วนลด 50% นะครับลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็คนไหน อยากมองหาแชทบอทอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับก็ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับก็ช่องทางแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของ Channel Nattawut Puphet นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและที่สำคัญคือขอคอมเมนต์คำว่าขอบคุณเยอะๆเลยวันนี้มาแจกของฟรีนะครับมาแจก Code ส่วนลดนะครับแล้วก็ช่องทางที่2ก็จะเป็น Line @nattawut854 นะครับเข้ามา follow ได้เวลามีวิดีโอใหม่ๆจะ broadcast ให้คนที่ follow ก่อนหรือเวลามี คอร์สฟรีคอร์สหารค่าอุปกรณ์กันก็คนเหล่านี้ที่ตามใน LINE แอดจะรู้ก่อนนะครับ ช่องทางที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Fanpage นะครับ Nattawut Puphet นะครับเป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับชื่อภาษาไทยเฉยๆเข้ามาแล้วกด add friend มาได้เลยนะครับถ้าเพื่อนยังไม่เต็มนะแต่ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow แล้วก็กดเป็นรายการโปรดแล้วกันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนนะครับสวัสดีครับ